สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดในเรื่องของการเปรียบเทียบการศึกษาประถมศึกษาประเทศจีนและประเทศออสเตรเลียค่ะ
กรอบทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ จีน จีนมีการศึกษาภาคบังคับทั้งหมด เก้า ปี ได้แก่ ระดับประถมศึกษา หก ปี และมัธยมศึกษาตอนต้น สาม ปี กฎหมายด้านการศึกษาฉบับใหม่ที่พยายามตัดลดแรงกดดันสองทางของเด็กนักเรียน ทั้งจากการทำการบ้านและการเรียนพิเศษนอกสถานที่ในวิชาหลักต่างๆ กรอบทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ออสเตรเลีย การศึกษาภาคบังคับของออสเตรเลีย เริ่มตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบ หรือระหว่างอายุ หกถึงสิบ ปี เมื่อนักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับแล้วก็สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงาน ฝึกงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรือกิจการในภาคธุรกิจเอกชนต่างๆ ได้ หรืออาจจะศึกษาต่อหลักสูตรระยะสั้น กฎหมายเกี่ยวข้องยังไม่มี ประเภทและรูปแบบการจัดการของโรงเรียนประถมศึกษา จีน สังกัดของโรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการหรือ เอ็ม โอ อี กำกับดูแล คณะกรรมการจัดการศึกษาแห่งชาติหรือ เอส อี ซี เป็นผู้วางแผนการศึกษาตามนโยบายรัฐ และควบคุมคุณภาพการศึกษา ขนาดโรงเรียนนะคะ โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนขนาดกลาง และโรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ ประเภทและรูปแบบการจัดการของโรงเรียนประถมศึกษา ออสเตรเลีย สังกัดของโรงเรียน สำนักงานผู้ดูแลนักเรียนในประเทศออสเตรเลีย หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า สนร เป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักนายกรัฐมนตรี หรือสำนักงานกพ ขนาดของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในประเทศออสเตรเลีย แบ่งออกเป็น สาม ประเภทคือ โรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนเอกชน โรงเรียนคาทอลิกค่ะ การรับนักเรียนในประเทศจีนนะคะ จะรับนักเรียนตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง ปี วิธีการรับนักเรียนโรงเรียนประถมจะเป็นโรงเรียนของรัฐ โดยจัดให้นักเรียนเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน จำนวนนักเรียนต่อห้อง ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อห้องค่ะ ค่ะ การรับนักเรียนในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะรับนักเรียนอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีค่ะ วิธีการรับนักเรียนนะคะ นักเรียนที่จะเข้าเรียนในระดับนี้ต้องผ่านการเรียนภาษาอังกฤษ หรือการผ่านวัดผลภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่ทางโรงเรียนกำหนดไว้พิจารณารับเป็นรายบุคคลตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีค่ะ จำนวนนักเรียนต่อห้องนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อห้องค่ะ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา จีน วัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา พัฒนาทางการศึกษา การศึกษารอบด้าน ขยายเส้นทางการศึกษา ให้เลือกเส้นทางการศึกษาได้ก็ได้หลังจากที่จบจากภาคบังคับ เก้า ปีแล้ว ลดภาระผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ
ในหัวข้อวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาในประเทศออสเตรเลีย วัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้นักเรียนรู้ที่เป็นอิสระและประสบความสำเร็จ เป็นบุคคลที่มีความเชื่อมั่นและความคิดสร้างสรรค์ เป็นพลเมืองที่ดี มีความกระตือรือร้น และมีความรู้ค่ะ
ระบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ ประเทศจีน ระยะเวลาในการศึกษา หก ปี เวลาการปิดเปิดภาคเรียน ในจีนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล ประถม มัธยม ตลอดจนมหาลัย ต่างปิดภาคเรียนสองครั้งต่อปี คือภาคเรียนฤดูร้อนและภาคเรียนฤดูหนาวค่ะ โดยการปิดภาคเรียนฤดูหนาวนะคะ จะมีประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ระยะเวลาเรียนนะคะ ในหนึ่งปีการศึกษาจะแบ่งออกเป็นสองเทอม คือเทอมฤดูใบไม้ร่วงช่วงต้นเดือนกันยายนถึงเดือนมกราคมค่ะ สองนะคะ ฤดูใบไม้ผลิคือเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ ประเทศออสเตรเลีย ระยะเวลาในการศึกษา เจ็ด ปี ระยะเวลาเรียน ภาคการศึกษาแบ่งออกเป็นสี่เทอมดังนี้ เทอมหนึ่ง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนเมษายน เทอมสอง ปลายเดือนเมษายน ถึงต้นเดือนกรกฎาคม เทอมสาม กลางเดือนกรกฎาคม ถึงปลายเดือนกันยายน เทอมสี่ กลางเดือนตุลาคม ถึงต้นเดือนธันวาคมค่ะ หนึ่งเทอมจะเรียน เก้า สัปดาห์ และหยุดราว สาม สัปดาห์ต่อเทอม เรียน แปด ชั่วโมงต่อวัน นักเรียนจะไปโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ หลักสูตรนะคะ จีนในโรงเรียนประถมศึกษาตั้งแต่ หกถึงสิบสอง ปี จะได้เริ่มเรียนวิชาพื้นฐานได้แก่ ภาษาจีน คณิตศาสตร์พื้นฐาน จริยธรรม พละศึกษา และกิจกรรมพิเศษ ภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ จะได้เรียนตอนประถมตอนปลายค่ะ ออสเตรเลียนะคะ หลักสูตรการเรียนการสอนของออสเตรเลียแบ่งออกเป็น แปด หมวดวิชาหลัก ได้แก่ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ สังคมและสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ภาษาต่างประเทศ เทคโนโลยีและการพัฒนาสุขศึกษา และพลเมือง อีกทั้งยังมีวิชาทางเลือกให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจของนักเรียนค่ะ แนวทางการจัดการเรียนการสอน ประเทศจีน วิธีการสอนของโรงเรียนประถมศึกษาในประเทศ จะเน้นการท่องจำแบบท่องจำ และเน้นหนักกว่าในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาจีน นอกจากนี้ยังเป็นแบบฝึกหัดมาตรฐานสำหรับชั้นเรียนที่จะเสริมด้วยการเตรียม การสอบ ที่ครอบคลุมในโรงเรียนในประเทศจีน จะมีกิจกรรมหลังเลิกเรียน เช่น การเล่นกีฬาและดนตรีค่ะ แนวทางการจัดการเรียนการสอนของประเทศออสเตรเลีย การเรียนการสอนของออสเตรเลียมุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักคิด รู้จักตั้งคำถาม และรู้จักค้นคว้าหาคำตอบได้ด้วยตนเองค่ะ การประเมินผล จีน ในช่วงประถมศึกษาตอนต้น เนื่องจากยังคงอยู่ในช่วงของการศึกษาภาคบังคับ การจบการศึกษาในโรงเรียนประถมศึกษาเข้าสู่วัยมัธยมตอนต้น จึงไม่ต้องผ่านการสอบ ออสเตรเลีย สำหรับระดับประถมศึกษา โรงเรียนจะพิจารณา นักเรียนเป็นรายบุคคลไป
เด็กพิเศษนะคะ ประเทศจีน สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน หลังจากสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปีแล้ว นักเรียนกลุ่มนี้ยังสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมสายอาชีวศึกษา และจากนั้นทำการสอบเข้าวิทยาลัยระดับชาติ สำหรับนักเรียนในแผนกความบกพร่องทางสายตา หลังจากได้รับการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปีแล้ว พวกเขาจะได้ไปโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือหลอมรวมเข้ากับสังคมค่ะ โรงเรียนยังได้ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก ยกระดับห้องอ่านหนังสือ ห้องฝึกประสาทสัมผัส และห้องนวด นอกเหนือจากหลักสูตรพื้นฐานภาคบังคับแล้ว ทางโรงเรียนยังได้สร้างชมรมต่างๆอีกมากมายค่ะ ในส่วนของเด็กพิเศษประเทศออสเตรเลียนะคะ การศึกษาพิเศษในประเทศออสเตรเลียแบ่งเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง การจัดโรงเรียนการศึกษาพิเศษ เกือบทุกรัฐจะจัดตามประเภทของความพิการ เช่น โรงเรียนสอนคนตาบอด โรงเรียนสอนคนหูหนวก โรงเรียนสอนบุคคลปัญญาอ่อน โรงเรียนสอนบุคคลที่มีร่างกายพิการ โรงเรียนสอนเด็กที่มีปัญหาในการเรียนรู้ค่ะ สอง การจัดโรงเรียนร่วม โรงเรียนในประเทศออสเตรเลียปกติส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือในการรับเด็กพิการเข้าเรียนร่วม เพราะจะได้รับบริการเพิ่มเติมจากรัฐ สาม การจัดการศึกษานอกระบบ เป็นการจัดเพื่อสนองความต้องการของท้องถิ่น และเป็นประเภทของการศึกษาที่ไม่มีอยู่ในโรงเรียนพิเศษและเรียนร่วมค่ะ
ครูผู้สอนของประเทศจีนนะคะ คุณสมบัติของครู ครูในจีนต้องผ่านการทดสอบระดับชาติ จะได้รับใบอนุญาต โดยต้องผ่านการทดสอบข้อเขียนว่าด้วยศาสตร์การจัดการเรียนรู้ จิตวิทยา และวิธีการจัดการเรียนรู้ จากนั้นจึงร่วมกันสัมภาษณ์ โดยครูต้นแบบและบุคลากรทางการศึกษาในท้องถิ่น ซึ่งส่วนใหญ่เคยเป็นครูมาก่อน อัตราส่วนครูต่อนักเรียนนะคะ จีนมีโรงเรียนในระบบการศึกษาภาคบังคับจำนวน สองแสนเจ็ดพันสองร้อย แห่งค่ะ จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านคน จำนวนครู สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คน มีโรงเรียนประถมจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อย แห่งค่ะ ของประเทศออสเตรเลียนะคะ คุณสมบัติของครู หนึ่ง ครูผู้สอนผ่านการรับรองรายได้ รับการฝึกอบรมจากมหาลัยและเป็นครูเชี่ยวชาญในสาขาวิชา สอง สามารถสอนทุกวิชาสำหรับชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ซึ่งหมายความว่าครูสามารถสอนบทเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และศิลปะได้ จะต้องมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรี อัตราส่วนครูต่อนักเรียน ชั้นเรียนมีขนาดเล็ก มีนักเรียนสูงสุดไม่เกิน สามสิบ คนต่อชั้นเรียนค่ะ
การสนับสนุนทางการเงินของภาครัฐ จีน เมื่ออายุ หก ปี เด็กที่เข้าเรียนตามเกณฑ์อายุ ไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียน เพียงแต่จ่ายค่าหนังสือบางส่วนและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ รวมแล้วไม่กี่ร้อยหยวน เป็นการศึกษาภาคบังคับ โรงเรียนประถมจะไปโรงเรียนของรัฐ จัดให้นักเรียนเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน ประชาชนทั่วประเทศได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม เป็นศูนย์กลางการศึกษาในพื้นที่เขตชนบทค่ะ การสนับสนุนทางการเงินของภาครัฐ ออสเตรเลีย สิ่งอำนวยความสะดวกมีมาตรฐานสูง รวมถึงการใช้เทคโนโลยีระดับสูง ทุกโรงเรียนมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตให้ใช้ มีโปรแกรมด้านพรสวรรค์และมีความสามารถ เพื่อส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถสูง มีโปรแกรมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ที่จะช่วยให้นักเรียนระดับแนวหน้าได้เรียนวิชาในระดับเพื่อสะสมหน่วยกิตล่วงหน้า มีโปรแกรมการเรียนรู้ส่วนบุคคลสำหรับโรงเรียนที่ต้องการสนับสนุนการเรียนเพิ่มเติมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ